ห้าน้ำหอมถ้าผู้หญิงฉีดไปทำงานแล้วเนี่ยคุณจะแอบเซ็กซี่ในที่ทำงานครับ clean สะอาดเหมือนเพิ่งฟอกสบู่มาถ้าผู้ชายได้กลิ่นจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความผิวน่ากินคนฉีดต้องสวยอะเข้ามาใกล้ถามงานโอ๊ย ซอกคอคุณมีอะไรเนี่ย เซ็กซี่ในที่ทำงานได้ดีมากๆ สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับคลิปนี้ครับเอาใจชาวช่องที่เป็นผู้หญิงทุกคนผมเนี่ยจะมาบอกห้าน้ำหอมที่สุดสำหรับฉีดไปทำงานผมเนี่ยเคยทำน้ำหอมผู้ชายสำหรับฉีดทำงานหลายปีแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่แนะนำให้กับคุณผู้หญิงบ้างแต่ครับเราจะทำน้ำหอมสะอาดสะอาดสบายๆเฉยๆฉีดทำงานสำหรับผู้หญิงเนี่ยทั่วไปครับทำกันทุกคนละ topic ในวันนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งครับถ้าผู้หญิงฉีดไปทำงานแล้วเนี่ยคุณจะแอบเซ็กซี่ในที่ทำงานครับอยากเข้าใกล้อยากจะไปถามงานอยากจะไปแบบเอ๊ะมาช่วยตรงนี้หน่อยสิอะไรอย่างนี้ผมมารวบรวมแล้วกันห้าน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเซ็กซี่ว่ะแต่แม่งฉีดทำงานได้แต่สุดท้ายแล้วคุณต้องลองที่ผิวและตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับไม่พูดเพลงครับไปพบกับห้าน้ำหอมผู้หญิงที่แอบเซ็กซี่ในที่ทำงานครับ กลิ่นแรกครับถ้าพูดถึงน้ำหอมดีไซเนอร์ที่เป็นสไตล์เซ็กซี่นะคนต้องนึกถึงแบรนด์นี้ครับมันคือ Tom Ford White Suede ครับคุณจะได้กลิ่นเหมือนกับรองเท้าเข็มขัดหรือกระเป๋าแบรนด์เนมที่มันเป็นหนังกลับสีขาวกลิ่นอย่างนั้นเลยซึ่งพอเวลาเราดมหนังเราจะนึกถึงความหรูหรา luxury นะครับสองเราจะนึกถึงความยั่วยวน sensual บวกกับมัสซึ่งมัสเนี่ยจะทำให้เกิดความรู้สึกผิวกายมนุษย์สะอาดสะอาด clean clean สะอาดในช่วงแรกแต่พอดมเข้าใกล้ถามเลยเฮ้ยคุณมีความ dark อยู่ในกลิ่นใครที่ชอบน้ำหอม challenge จมูกหน่อยเป็นกลิ่นที่ unique กลิ่นนี้คุณน่าจะชอบได้ง่ายๆแต่ข้อเสียของความ unique ก็คือไม่ใช่ทุกคนจะชอบเพราะฉะนั้นในกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมไม่แนะนำให้ทุกคนซื้อโดยที่ไม่ลองกลิ่นผมแนะนำให้ลองเกินสักห้าชั่วโมงขึ้นไปหลังจากห้าชั่วโมงอ่ะกับชั่วโมงแรกกลิ่นจะไม่ค่อยเหมือนกันส่วนเรื่องความติดทนเนี่ยบอกเลยว่าติดหนักมากๆสิบสอง สิบสามชั่วโมงเนี่ยสบายถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ชอบตัวนี้แต่รู้สึกว่ากระจายเบาไปอยากได้กระจายหนักๆฉีดไปคลับกลางคืนอะไรเงี้ยที่ต้องการน้ำหอมพุ่งๆเนี่ยไปลองดูตัว Animalic ของ Byredo ได้กลิ่นคล้ายกันมาก อันดับที่สี่ครับผมว่าถ้าผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้จะเป็นผู้หญิงที่เท่มากๆสายลุยสถาปนิกไม่ชอบน้ำหอมหวานๆชอบน้ำหอมไม้ๆเข้มๆหน่อยคุณจะชอบตัวนี้ครับมันคือ Oud and Bergamot ของ Jo Malone London Oud ก็คือกฤษณาใครเคยใช้น้ำหอมกฤษณาจะรู้ว่าเวลาฉีดปั๊บคุณจะเป็นท่านชีกอะเป็นวัตถุดิบที่มีความ animalic สูงนะครับกลิ่นเหมือนเวลาผิวกายของคนที่เราชอบเวลาเหงื่อออกอะไรเงี้ยจะมีความสับๆทำให้เกิดความลึกลับความหรูหราได้ดีแบบ Mysterious Night ได้ดีแต่กลิ่นนี้เป็นน้ำหอมกฤษณาที่ผมว่าใช้ง่ายที่สุดตัวหนึ่งของวงการผมว่าใช้ง่ายกว่า Tom Ford Oud Wood อีกกลิ่นหลักๆที่ผมได้กลิ่นจริงๆคือกลิ่นไม้ที่ค่อนข้างหวานแต่เป็นหวานในคอและเจือกลิ่นส้มนิดๆถ้าเทียบกับน้ำหอมอูดเนี่ยถือว่าติดไม่ทนแต่ถ้าเกิดเทียบกับน้ำหอมของ Jo Malone ทั่วไปแล้วเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ก็อยู่มัน เจ็ดแปด ชั่วโมงได้กระจายไม่ได้หนักมากแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยเข้ามาใกล้แล้วเหงื่อออกความ animalic ของอูดกับกลิ่นกายของคุณอ่ะเวลามัน blend กันมันจะทำให้เกิดความเซ็กซี่ยั่วยวนแบบเวลาเข้าไปซุกกลิ่นกายของคนจริงๆอ่ะ เซ็กซี่ในที่ทำงานได้ดีมากๆไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ ต่อไปครับเป็นกลิ่น Hidden Gem ผมไม่ค่อยได้รีวิวนะครับเพราะรู้สึกว่าผู้ชายทั่วไปอาจจะไม่ได้ชอบมากแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ถ้าอยู่บนตัวผู้หญิงเนี่ย มันคือ Aqua Vitae ครับของ MFK ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำหอมที่ clean สะอาดเหมือนเพิ่งฟอกสบู่มาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นความติดหวานผงโกโก้นิดๆเป็นกลิ่นผิวที่มีความอุ่นๆนวลๆ White Luxury เรียบหรู ซี อี โอ บริษัทผู้บริหารประชุมได้เข้าออฟฟิศธรรมดาก็ได้ผู้ดีแบบสบายๆ Parisian หรูเรียบอะราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่คุณภาพกลิ่นอะผมว่าดีเป็นอันดับสองใน list นี้อ่าเดี๋ยวบอกว่าอันดับหนึ่งคืออะไรข้อเสียของมันคือค่อนข้างเป็นกลิ่น skin scent นิดนึงไม่ใช่กลิ่นที่พุ่งกระจายแต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาใกล้ถามงานนะครับโอ๊ย ซอกคอคุณมีอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น feel นั้น Aqua Vitae ครับ ต่อไปครับเป็นน้ำหอมที่ผู้หญิงผู้หญิงน่าจะคุ้นเคยกันคือแนวน้ำหอมกลิ่นกุหลาบเป็นหนึ่งในน้ำหอมกุหลาบตัว top the best ที่สุดตัวหนึ่งใครชอบกลิ่นกุหลาบต้องลองกลิ่นนี้ครับมันคือ Blouse ครับของ Yves Saint Laurent ครับ คนฉีดต้องสวยอะ grande มากๆคุณแม่มาแล้วสง่ามากๆนะครับคือน้ำหอมกุหลาบเท่าที่ผมเคยดมมาในชีวิตนะมันจะมีสไตล์กุหลาบสดไปเลยตัวที่เป็น the best คือ MFK ตัว เอ ลา Rose อีกด้านหนึ่งคือกุหลาบแห้งที่ทุกคนรู้จักก็จะเป็น Portrait Lady ของ Frederic Malle หรือ Popora ของ Christian Tency ตัวนี้เป็นกุหลาบที่อยู่ตรงกลางกึ่งแห้งกึ่งเปียก <laughs> เวลาดมแรกๆเราจะรู้สึกว่าเป็นกุหลาบแดงสดอะความรู้สึกอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคุณดมไปสักพักอะมันก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆเหมือนกุหลาบจริงที่ตอนแรกซื้อมามันจะสดตอนหลังมันจะแห้งอะค่อนข้าง realistic มากที่สุดเป็นน้ำหอมที่เราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราซื้อกุหลาบมาจริงๆอยู่ในขวดมันกลั่นอยู่ในนี้จริงๆผู้หญิงที่ฉีดกลิ่นนี้ต้องเป็นผู้หญิงที่สง่าเดินลงมาจากรถราคาสูงเดินพรมแดงอะไรเงี้ยความรู้สึกอย่างนั้นจะไม่ได้เหมาะกับผู้หญิงที่อายุน้อยมากๆผมว่าอาจจะต้องยี่สิบขึ้นจนถึงแบบห้าหกสิบฉีดได้เลยอะติดทนค่อนข้างโอเคเลยผมว่า เจ็ดแปด ชั่วโมงสบายนะครับกลิ่นหรูหราแอบเซ็กซี่ยั่วยวนลึกลับสไตล์น้ำหอมกุหลาบตอนไปป่ายิ่งเซ็กซี่คนใช้น้อยยังไม่มีใครรู้จักเป็น the best ของกุหลาบของวงการน้ำหอมได้เลยครับ และมาถึงน้ำหอมที่สุดของผู้หญิงที่จะฉีดไปทำงานได้ในตลาดตอนนี้ในความคิดของผมนะราคาไม่ได้สูงเท่า Blouse หรือ MFK แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่คุณภาพดีที่สุดในทุกกลิ่นที่ผมพูดมาผมชอบขนาดฉีดเองใช้เองฉีดไปไม่เกินสี่ครั้งห้าครั้งในชีวิตได้รับคำชมไปสองครั้งแตกต่างอ่ะกลิ่นมันไม่เหมือนน้ำหอมอื่นเพราะว่าคนจะชมน้ำหอมเราได้เนี่ยหนึ่งต้องได้กลิ่นสองต้องเป็นน้ำหอมที่เฮ้ยมันไม่ใช่น้ำหอมที่เขาได้กลิ่นประจำทุกวันอ่ะเช่นสมมติว่ามีคนฉีด Sauvage Bleu de Chanel Acqua di Gio มาอย่างเงี้ยคุณได้กลิ่นทุกวันเฮ้ยมันหอมนะมันโคตรดีเลยนะแต่เราอาจจะไม่ชมเพราะเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นประจำงั้นเราต้องชมคนเป็นร้อยคนอ่ะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นนี้คือ the best ครับ Hermes Barenia ครับ อันดับที่ หนึ่ง ของน้ำหอมที่ผู้หญิงจะฉีดไปทำงานได้ในปีนี้ครับ Barenia เป็นชื่อหนังของ Hermes อันนึงที่มีราคาสูงมากๆ แต่เวลาดมอ่ะผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหนัง คุณจะได้กลิ่นเหมือน เป็นน้ำผึ้งที่เอาความหวานออกแล้วเอามาแค่กลิ่นอโรมาบวกกับความรู้สึกเย็นๆป่าๆชื้นๆ นี่คือกลิ่นของ Barenia ครับ วัตถุดิบหลักจริงๆอ่ะมันคือ miracle berry เป็นเบอร์รี่อันหนึ่งที่เวลาเรากัดเข้าไปอ่ะกินอะไรขมๆมันจะกลายเป็นหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดมเราจะรู้สึกหวานเหมือนเป็นกลิ่นน้ำผึ้งอยู่ในคอ บวกกับกลิ่นของ Akigalawood มันคือกลิ่น patchouli ที่สกัดความสาบออกไป patchouli ต้องอธิบายต่อ patchouli ก็คือจะชอบใช้ในน้ำหอมที่อยากให้น้ำหอมกลิ่นเหมือนป่าเขาดินชื้นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกอย่างนั้นติดอย่างหนึ่งคือพอมันเป็นกลิ่นดินชื้นมากๆมันทำให้น้ำหอมรู้สึกอับ Akigalawood คือวัตถุดิบที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะสกัดความสาบออกไป ให้นึกภาพเหมือนกับเวลาเราเดินเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งที่ชื้นระดับหนึ่งแต่ไม่สาบเท่าไหร่นะแล้วเราไปเจอรังผึ้งแล้วมีน้ำผึ้งออกมาไหลแต่มันอยู่ตรงหน้าเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้กลิ่นมันเพราะรู้สึกอย่างนั้นเลย ถ้าผู้ชายได้กลิ่นจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความผิวน่ากินอ่ะ <laughs> มัน unique มากคุณต้องไปดมกลิ่นมันเอง คุณถึงจะเข้าใจครับสำหรับมุมผมคือเป็นผู้หญิง elegant แน่นอน ด้วยราคาด้วยคุณภาพกลิ่นด้วยฝีมือการปรุงด้วยกลิ่นที่ออกมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดผมเลยให้เป็นอันดับหนึ่งครับ Barenia ของ Hermes ครับ โอเคครับ จบไปแล้วครับกับการรีวิวน้ำหอมผู้หญิงแอบเซ็กซี่ในที่ทำงาน <laughs> ผมอยากรู้ความคิดเห็นของคุณผู้ชายมากเลยน้ำหอมผู้หญิงกลิ่นไหนที่คุณเคยได้กลิ่นในชีวิตแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนร่วมงานคุณฉีดมาแล้วคุณแบบใจแป้วอ่ะ <laughs> ได้กลิ่นแล้วใจแป้วอ่ะหรือว่าคุณผู้หญิงเองก็ตามถ้าเกิดคุณเคยฉีดกลิ่นไหนแล้วว่าเจ้านายลูกน้องเพื่อนที่ทำงานเนี่ยชมมากที่สุดเนี่ยคุณช่วยคอมเมนต์ลงมาด้านล่าง ผมอยากรวบรวมให้แบบคนที่มาดูคลิปนี้ดูผมจบปั๊บไปดูข้างล่างต่อ อยากให้ช่องเราเป็นเหมือน community น้ำหอมนะครับถ้าใครอยากดูคลิปผมเป็นแบบสั้นรีวิวน้ำหอมเป็นตัวตัวไปนะครับ ก็ไปดูได้ที่ ไอ จี Scent of Byrd นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok Scent of Byrd นะครับ ฝากติดตาม สอง ช่องทางนั้นด้วยนะหลังๆผมไปอัปเดตในนั้นค่อนข้างบ่อยนะครับ ใครคิดถึงผมก็ไปดูในนั้นได้นะครับ วันนี้ Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ได้ขอให้โดนครับ